สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปวิดีโอนี้พาเพื่อนๆมาซ่อมปลั๊กไฟดีกว่า ซ่อมอะไรที่มันยากๆไปมัน ดูยากดูลำบากมาซ่อมปลั๊กไฟกันดีกว่า ปลั๊กไฟตัวนี้มันเป็นปลั๊กไฟที่เปิดแล้วมันก็มีไฟแดงตรงนี้ด้วยมันมี USB เอาไว้ พอร์ต USB ตัวนี้เอาไว้ เสียบชาร์จมือถือได้ด้วยนะครับทีนี้ไฟไม่ออกนะเพื่อน ไฟไม่ออกนะครับ แล้วทีนี้มันเป็นเพราะอะไร มันเป็นที่สวิตช์นี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับเราก็ต้องมาดูนะครับเพื่อนๆดูนะ เนี่ยกดสวิตช์แล้วมันมีไฟแดงขึ้นแล้วไฟแดงก็หรี่ลง แล้วทีนี้มันมีไฟออกมาไหมก็ดูก่อน ที่มันไม่มีไฟ มันอาจจะเป็นที่สวิตช์มันไม่ได้หรือเปล่าลองกดแช่ไว้ดิ ลองกดแช่ไว้นะ เดี๋ยว กดแช่ไว้ลองดูนะ ไม่เห็นออกเลย ก็เอาหลอดไฟอะไรเนี่ยมาเสียบๆลงไม่เห็นออกเลยเนี่ย เนาะนะครับแล้วมาดูกันดีกว่านะครับเพื่อนเพื่อนใช้อยู่นะเผื่อเป็นในลักษณะเดียวกันเป็นที่อะไรอ่ะ สายหลุดอะไรหรือเปล่านะครับ มันเป็นอย่างนั้นเนาะ มีสกรูน็อต6ตัวนะครับเดี๋ยวแกะออกมาดูครับ หมุนน็อตนะครับ สกรูน็อต6ตัว ทีนี้เปิดฝาออกมานะครับก็เห็นเป็นแบบนี้นั่นเพื่อน ตัวนี้มันจะหลุดละ มันหลุดแล้วล่ะนะครับ ก็อาจจะเป็นที่สวิตช์นะครับสวิตช์ปิดเปิดเห็นมันละลายนะครับ อาจจะเสียบใช้งานหนักนะครับสวิตช์ละลายเลย เดี๋ยวมาดูหน่อยนะครับสวิตช์พังจริงหรือเปล่า ถ้าสวิตช์ตัวนี้พังผมก็ไม่มีเปลี่ยนนะพูดถึงนะ เพราะว่างานประเภทนี้มันไม่ได้ สำรองสวิตช์ไว้นะ ก็ไม่ได้ค่อยได้เน้นในการซ่อมนะครับ นะครับ การเปิดสวิตช์ หน้าสัมผัสมันจะต่อกัน ให้มันไม่ต่อเห็นไหมมันจะต่อตอนที่เรากดเฉยๆนะครับดูนะใช่ไหม โอ้ไม่เห็นต่อเลยนะครับ โอ้ต้องกดแรงนะ เห็นไหมครับ มันจะเป็นที่สวิตช์นะ แต่แน่นอนอยู่แล้วล่ะมันไม่มีหรอกผมไม่ได้สำรองไว้ บางครั้งลูกค้าเอามาซ่อมผมไม่ได้รับงานเพราะว่าผมไม่มีอะไรใส่นะบางทีนะ ก็รู้อยู่แล้วว่าไม่มีอะไรก็ยังจะไปดันไปรับมาอยู่ก็ไม่รู้จะไปหาไหนมาใส่นะพูดถึงนะ เนี่ยสวิตช์เป็นหน้าตาแบบนี้ ไม่เอาไหนนะ มันก็ได้แต่สวิตช์ที่เป็นสวิตช์ปิดเปิด นะครับสวิตช์ปิดเปิดแต่ทีนี้มัน สวิตช์ปิดเปิดตามปลั๊กไฟทั่วไปนั่นแหละที่ไม่ใช่สวิตช์กดแบบนี้เพราะตัวนี้ละลายแล้ว ถ้าเป็นสวิตช์แบบนั้นก็ใส่เข้าไปโดยตรงไม่ได้ต้องเจาะรูพวกนี้ใหม่นะครับ แล้วก็ใส่สวิตช์แล้วก็ต้องมาดูด้วยความสูงของสวิตช์มันเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมว่ามันต้องมีการดัดแปลงนะครับนี่สวิตช์มากับเขาเป็นแบบนี้ โอ้นี่มันละลายเลยครับเพื่อนเห็นไหม แก้ไขไหวไหมล่ะ แต่ส่วนมากไม่น่าจะไหวนะครับเพราะละลายขนาดนี้แล้วนะครับเพื่อนก็คงจะต้องเปลี่ยนสวิตช์นะครับ ทีนี้นะครับสวิตช์ที่จะเอามาดัดแปลงใส่มันแบบนี้ไม่มีนะไม่มีอยู่แล้วล่ะไม่มีหาไม่ได้เนาะนี่เนาะบ้านนอกหาไม่ได้เด้อ จะมีสวิตช์แบบนี้ ตอนนี้มันเป็นพลาสติกค่อนข้างที่จะอ่อนนะครับ ก็เลยใช้ในส่วนของคัตเตอร์ <laughs> แต่งตรงนี้ได้ด้วยครับ นี่นะครับนะ เห็นไหม ก็ มันพอดีแล้วหรือยังพอดีแล้วหรือยังเนาะยังไม่พอดีนะครับเดี๋ยวต้องออกอีกนิดนึงนะครับ พลาสติกมันค่อนข้างที่จะ ปาบ กว่าสเปรย์ ตัดแต่งง่ายอยู่นะครับ นี่เห็นบ่เห็นไหมนะครับ <laughs> โอ้โหได้แล้ว นั่นเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆสุดยอด ทีนี้ก็มาดูกันต่อสายนะ อุ้ยปิดได้ไหมล่ะดูก่อนนะครับปิดได้ไหม โอ้ได้เฉยเลยเอาก็ความสูงของตัวนี้ไงมันก็ลงตัวพอดี ปิดได้นะครับปิดได้ไม่ต้องตัดขา โอเคเลยนะครับก็เป็นแบบนี้นะเพื่อนนะครับ ทีนี้สายไฟมันจะเข้าตรงไหนดีล่ะ นะครับ โอ้ยนะครับสายไฟนั้นเพื่อน สวิตช์แบบนี้นะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่า มันจะมีอยู่3ขานะครับขาสีเดียวกันเพื่อนสังเกตนะมันจะมีสีเดียวกันอยู่นะครับ ตัวนี้สีเงินเห็นไหม ตัวนี้สีทองเห็นไหมนะครับดูนะ ในส่วนที่เป็นสีเงินนั่นคือสวิตช์นะครับ ในส่วนที่เป็นสีทองนั่นก็คือขาของ หลอดไฟตาแมว สวิตช์แบบนี้มันจะมีทั้งแบบ12โวลต์แล้วก็แบบ220โวลต์นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเลือกคัดสรร220โวลต์มานะครับ เพราะเราจะใช้กับไฟฟ้านะครับ การบัดกรีเพื่อนๆก็สามารถที่จะมัดสายพวกนี้เข้าไปได้ด้วย หรือเพื่อนๆจะยัดเข้ารูมันนี่ก็ได้นะครับ เพราะตัวนี้สายค่อนข้างที่จะนี่นะก็ดึงออกมาก็ได้นะครับสายก็ดีมากนะครับตัวนี้เหนียวอยู่นะครับ สายไฟนะครับสายไฟที่มาจากปลั๊กไฟก็เข้าด้านนี้นะครับ ริมด้านริมนะครับริมสุดๆของสวิตช์นั่นก็คือตัวนี้สีเงินนะเพื่อนนะ แต่บางรุ่นถ้ามันสลับกันนะครับเพื่อนๆก็ต้องพิจารณาด้วยนะครับ นี่นะ เพื่อนก็จะได้แบบนี้ นี่ยัดเข้ารูด้วยนะครับยัดเข้ารู ขี้ข้านมัดว่าต่อไปยัดเข้ารูก็พอ เห็นไหมติดแล้ว และทีนี้นะครับขาตรงกลางตรงนี้นะครับก็จะเป็นสวิตช์ออกไปใช้งานเพื่อนๆก็มาอย่างนี้เลย ให้มันได้อย่างนี้สิ ไม่ถึงนะครับไม่ถึง ไม่ถึง เนี่ยตรงนี้ไงสวิตช์ตัวเดิมมันถึงสิเดี๋ยวตัวนี้ไม่ถึงอะทำไงอะ <laughs> หาสายมาต่อนะครับไม่ถึงก็ต่อนะครับ ต่อก็อาจจะต่อจากนี้มานี่นะครับ เป็นพวกขาอุปกรณ์พวกขา R พวกอะไรพวกนั้นได้หมดนะครับเพื่อนนะ หรือว่าเพื่อนๆอยากจะต่อสายเส้นใหม่เลยก็ได้เป็นไปได้หมดนะครับ ไปได้หมดเลย ยืมขา R มาต่อก็ได้ สั้นๆอย่างเงี้ย ไม่ถึงแค่นิดเดียว นะครับเห็นไหม พับแล้ว อย่างนี้ก็พอนะครับ ต่อเข้าขาตรงกลางของสวิตช์นะเพื่อน ตรงขากลางของสวิตช์ นะครับ แล้วก็ เหมือนเดิมเลยนะครับยัดเข้ารูนะครับยัดเข้ารู มันจะมีรูอยู่สวิตช์มีรู เนี่ยแค่นี้เอง ตอนนี้ก็เอาพับมาด้านนี้หน่อย ไม่อยากให้มันมาช็อตกัน แล้วก็บัดกรีให้แน่นนะครับเพื่อนๆแล้วทีนี้สวิตช์ตัวนี้กับสวิตช์ตัวเดิมเนี่ยมันจะต่างกันตรงที่ว่าสวิตช์ตัวนี้มันจะมีหลอดไฟนะครับ เราต่อได้แบบนี้แล้วนะครับสีทองทองเนี่ย เราก็ไปต่อเข้ากับสายที่มาจากปลั๊กไฟอีกเส้นหนึ่ง เป็น AC นะครับ กะว่าจะดึงขอสายหน่อยสายเส้นนี้เป็นสายปลอมนะไม่มีลวด <laughs> ผมมีลวดโอ้ยมันไม่มีลวด มันไม่มีลวดทองแดงอย่างไรดึงออกมามีแต่ PVC นะครับ โอ้ยหน่อยสีก็เย็ดเวย แล้วทีนี้เราก็เอาสายไฟนะครับมาต่อจากเนี้ยมานี่เนาะ <laughs> เราก็จะได้ในส่วนของสายที่เป็นสายหลอดไฟนะครับ พอเปิดสวิตช์แล้วหลอดไฟมันก็จะติดนะครับ นี่เนาะจากนี้มานี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ต่อหลอดไฟก็ไม่ต้องต่อเส้นนี้ก็ได้มันก็จะไม่มีไฟติดนะครับเวลาเปิดสวิตช์นะครับ แต่นี่มันเป็น สวิตช์ที่มีหลอดไฟแล้วผมก็ต่อนะเพื่อนนะ ต่อจากนี้มานี่เนาะ เราก็จะได้ปลั๊กไฟขั้นเทพนะครับทีนี้ เนี่ยเข้าไปนะครับตรงนี้นะครับ ลองก่อนไหมลองก่อนเดี๋ยวดูพวกนี้ก่อนนะ โอเคนะครับ ลองเครื่องนะครับลองเครื่อง ตัวนี้ยังไม่ใส่เลยตัวนี้อยู่นี่ยังไม่ได้ใส่นะครับเดี๋ยวลองเครื่องก่อนนะครับติดไหมนะครับ โอ้ยมีไฟสีแดงตรงนี้ด้วยมีไฟตรงนี้ด้วย ปิดก็ดับนะครับ เปิดติด ปิดดับเห็นไหมครับเพื่อนๆ แล้วทีนี้มันมีไฟมาเส้นนี้ไหมก็ลองได้นะครับ เอาอย่างนี้ก็ได้ โอ้โห โอ้ประมาณนี้แหละเพื่อน แล้วทีนี้ก็ใส่อุปกรณ์ปลั๊กไฟเอาอุปกรณ์ขั้ว ที่จะเอาปลั๊กมาเสียบ ใส่เข้าไปก็บัดกรีให้เรียบร้อย อย่าลืมดูจุดบัดกรีต่างๆที่มันอาจจะหลุดจะหลวมได้ก็ตรวจทานให้เรียบร้อยก็มีแค่นั้นนะเพื่อนๆทีนี้นะครับก็จัดแจงดูแลพวกสายอะไรพวกนี้ล่ะให้มันอยู่ในที่ที่มันตรงๆหน่อย ไม่ใช่สิ่งอะไรที่มันจะต้องยุ่งยากหรอก เรามาดูตรงนี้เรามาเรียนรู้ในส่วนของหลอด LED ที่ต่อกับสายไฟฟ้า AC เป็นหลอดไฟตาแมวแดงๆอยู่นี่ ตัวนี้จะต่อเข้ากับ AC 220 โวลต์ไม่ได้นะครับหลอด LED นะหลอดนี้นะครับ ต้องผ่านตัวต้านทาน 220K ซะก่อนนะครับเพื่อนๆนะตัวนี้นะครับ นะ ผ่านตัวต้านทาน 220K ก่อนนะครับ ถึงจะต่อเข้ากับหลอด LED ได้แล้วมันก็จะเป็นไฟตามแมว <laughs> นะครับ ก็เรียนรู้จากพวกอย่างนี้แหละครับเขาทำเป็นวงจรมาเราก็เรียนรู้ไปนะครับเรียนรู้ไปอย่างนี้แหละ งานแต่ละงานมันก็ บางครั้งบางทีมาเขาทำวงจรแปลกๆมาแล้วก็รู้เราก็ดูแล้วก็ มันทำมาด้วยอะไรเราก็เรียนรู้ไปได้นะครับ เพราะว่าในส่วนของ Electronic เนี่ยมันเป็นงานที่กว้างนะครับ ก็คือเรียนรู้มัน ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจกันเยอะอยู่ ประมาณนั้นนะเพื่อนนะ นี่ก็มีปัญหาทางด้านปลั๊กอะไรต่างๆผมก็จะได้ไปแก้ไขอยู่เนี่ยบางรูมันก็ผิดรูปผิดอะไรไป นะครับก็ประมาณนี้นะ เห็นมันต่อสายง่ายอยู่แต่ว่าพวกนี้บางทีมันไม่ได้ขั้วมันไม่ได้มันเสียหายก็ต้องดูต้องไปงัดไปอะไรมันเห็นไหม นะครับเป็นอย่างนี้ด้วยนะครับ ยาวนานเหมือนกันนะ นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของปลั๊กไฟนะครับเพื่อนๆ ช่างวิทย์ดำเนินการเปลี่ยนในส่วนของสวิตช์นะครับ เพื่อนๆก็ได้เห็นการต่อสายแล้วบางคนก็ยังไม่รู้นะครับ แต่สำหรับบางคนรู้แล้วก็ ยังเข้ามาดูอยู่นะครับเป็นการสนับสนุน คลิปวิดีโอช่างวิทย์ให้สามารถที่จะคลิปวิดีโออยู่ต่อได้ ใน YouTube นะครับเพื่อนๆก็อาจจะต้องกดเข้ามาดูนะ อย่างน้อยก็สักนาทีหนึ่งนะครับต่อคลิปวิดีโอเพื่อให้คลิปวิดีโออยู่ต่อได้ หากว่าสักวันหนึ่งเพื่อนๆอยากจะกำลังค้นหาแล้วค้นหามันอาจจะไม่เจอนะเพราะว่าวิดีโอมันไม่อยู่แล้วเพราะว่ายอดวิวมันน้อยมันจะอยู่ไม่ได้นะครับมันเป็นอย่างนั้นนะครับนี่ผมก็กำลังจะไปลบวิดีโอที่ยังไม่ถึง1,000วิวนี่ออก ก็อยู่ราวๆ20คลิปวิดีโอนะเพื่อนนะ มันเป็นอย่างนั้นนะครับ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่างวิทย์ได้โดยการสมัครเป็นสมาชิกช่องนะครับ แล้วก็สามารถสนับสนุนค่าเป๊กได้โดยผ่านบัญชีนะครับตามกำลังศัทธา แล้วก็เพื่อนๆเข้ามาชมคลิปวิดีโอก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนคลิปวิดีโอให้อยู่ต่อใน YouTube ได้ด้วยนะครับคลิปวิดีโอที่ยอดไม่ถึงจำเป็นต้องลบออก นั่นก็หมายความว่าเพื่อนๆสังเกตไหมแต่ละช่องทำไมไม่มีคลิปวิดีโอที่มันเป็นองค์ความรู้ใหญ่ๆเพราะว่าบางครั้งบางทีนะครับ คลิปวิดีโอเหล่านั้นเป็นคลิปวิดีโอที่ไม่ได้รับความนิยมการดู นะครับ คลิปวิดีโอเลยอยู่ไม่ได้ YouTube เขาไม่ชอบถ้าวิวน้อย YouTube ไม่ชอบเลยนะครับ นี่ก็ผมต้องไป เอาคลิปวิดีโอเหล่านั้นออกนะครับ โอ้นี่จริงๆไม่อยากเอาออกนะเพราะว่าอยากจะให้เป็นฐานข้อมูลไปเรื่อยๆแต่ว่าเมื่อมันยอดมันไม่ถึงพันเนี่ยมันต้องไปเอาออกวันนี้ก็น่าจะ20คลิปก็น่าจะประมาณนั้น เอาออกจากช่องกันนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็คงจะต้องลาจากไปแต่ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มัน ถ้าผ่านไปสักระยะหนึ่งแล้วมันไม่ถึงพันวิวมันก็หายไปเหมือนกัน <laughs> เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ